ผิวของพีระมิดกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะคำว่าพีระมิดคือด้านข้างทุกด้านเป็นสามเหลี่ยมนั่นเอง น้องๆต้องเข้าใจความหมายของเข้าใจรูปร่างของมันก่อนนะคะ ว่าพีระมิดรูปร่างเป็นยังไง ฐานนะคะ อาจจะเป็นสามเหลี่ยมอะไรสี่เหลี่ยมก็ได้เนาะ แต่ให้รู้ว่าด้านข้างทุกด้านเป็นสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ โจทย์ถามว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ก่อนอื่นลองวาดก่อนไหมนะคะ วาดไม่สวยห้ามว่ากันนะ ฐานเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะ นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ยาวด้านละ12ค่ะ ไปเลย ด้านละ12นะคะ จากนั้นเนี่ยสูงเอียงยาว10ค่ะ สูงเอียงยาว10เซนติเมตรนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูต้องวาดเป็นรูปพีระมิดก่อนให้เรียบร้อยค่ะ เอาเป็นสีเหมือนเดิมนะ นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ และทำไมเอ่ยสูงเอียงคือด้านไหน สูงเอียงคือด้านข้างๆค่ะ ไม่ใช่สูงตรงนะคะ อาจจะเป็นลักษณะจากตรงนี้ถึงปลายนี้ก็ได้นะถ้าดูอย่างนี้อาจจะงงนิดนึง งั้นครูขอเขียนเป็นด้านข้างนะคะ อันนี้นะ นี่ ตั้งฉากตรงนี้นะคะ ซึ่งเท่าไหร่เอ่ย ยาว10เซนติเมตรค่ะเขาให้หาพื้นที่ผิวถูกไหม หาพื้นที่ผิวนะคะ ก็เหมือนกัน หาพื้นที่ฐานก่อนนะ พื้นที่ฐานรู้ไหม พื้นที่ฐานคือตรงไหน อยู่ตำแหน่งไหน พื้นที่ฐานน้องๆรู้ไหมอยู่ตำแหน่งไหน คือตรงนี้ใช่ไหม นี่ไง เขาบอกเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่นั่นเองค่ะ แล้วพื้นที่ฐานเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหม พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สูตรว่าอะไร ด้านคูณด้านนั่นเองค่ะนะจากนั้นก็คูณกันค่ะ 12 คูณ 12 เป็น 144 ค่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่ฐานมีค่าเท่ากับ 144 ตารางเซนติเมตรค่ะ จากตรงนะ จากต่อไปค่ะ ขอโทษค่ะ เราต้องหาพื้นที่ผิวด้านข้างถูกป่ะ ด้านข้างเราอยู่แล้วว่าทุกด้านเนี่ยนะ มันเป็นสามเหลี่ยมนะ ทั้งหมดมีกี่รูป รู้ไหมด้านข้างอ่ะ ดูตรงฐานอ่ะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นฐานสี่เหลี่ยมก็ต้องมี4ด้านนะคะ ก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมนั่นแหละนะคะ คูณ4ค่ะ พื้นที่ผิวข้างนะคะ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูงไม่ว่ากี่ด้านนะ 4ด้านเอาไปคูณ4ไปเลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราแทนค่ากัน เศษ1ส่วน2คูณฐานค่ะ ฐานคือเท่าไหร่ ด้านนี้ก็ได้ค่ะ 12 ค่ะ สูงค่ะ คือด้านนี้นะจ๊ะ สูงเอียงนะคะ ก็คือ 10 จ้ะ แล้วก็คูณ 4 นี่เลยนะ ตัดได้ตัดเลย 2 1 2 ค่ะ 2 6 12 6 4 24 นะคะ 6คูณ4 24 24คูณ 10 เป็น 240 นั่นเอง หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้แล้วว่าในข้อนี้นะพีระมิดสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ พื้นที่ผิว ของพีระมิดนะคะ เท่ากับเอาอะไรบวกกันบ้างเอ่ยจำได้ไหม เอา 114 นะคะ บวกกับ 240 จ้ะ ก็จะเป็น 114 นะคะ บวกกับ 240 แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 114 บวกกับ 240 นะคะ ตอบ 384 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วจ้ะข้อนี้ อันนี้ขอแบ่งนิดนึง อันนี้คือคำตอบสุดท้าย เสร็จแล้วนะคะ น้องๆทุกคน